Save ความรู้สึก AB
ค่ะ
หรือคุณบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีนะคะ
อือฮึค่ะ
จากประเด็นที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องเก่าๆซ้ำๆเดิมๆแต่เพียงแต่ครั้งนี้
ค่ะ
มันน่าจะถึงจุดที่ว่า เขาเรียกว่าเติมน้ำเติมเชื้อมาทุกวันทุกวัน
อือฮึ
แล้วณจุดหนึ่งที่ศิลปินนะคะ คืออัดอั้นมานานแล้วเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวต่างๆที่แฟนคลับ
ค่ะ
FC ได้ส่งแชทส่งข้อความเข้ามาหรือไม่ว่าจะกรณีทางใดก็ตาม แต่ว่าณวันนี้ก็คือแบบสุดๆแล้ว เพราะเรานะคะได้ไปเห็นในคลิปคลิปหนึ่งค่ะ แล้ว
ค่ะ
พอเห็นปั๊บเรารู้สึกว่าคงถึงที่สุดแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบอกก่อนค่ะว่าสำหรับนะคะ คุณแอนแล้วก็คุณบอยนะคะก็ได้นะคะตกลงเป็นแฟนกันเนี่ยตั้งแต่ตกลงเป็นแฟนกัน
ค่ะ
จนมาถึงณวันนี้ที่ได้แต่งงานการเป็นสามีภรรยากัน ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยเจอปัญหาที่แฟนคลับ FC ได้แชทเข้ามาแบบประเด็นต่างๆมากมาย
อือฮึ
หลายประเด็นเลยนะคะ
ค่ะ
และอีกอย่างที่ประเด็นนี้คือเห็นบ่อยมากนั่นคือประเด็นเหมือนกับยุแยงตะแคงรั่ว
อือฮึ
ให้ทั้งสองคนเนี่ยได้ถกเถียงกันให้ได้ผิดกันแต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยหวั่น
อืมค่ะ
เพราะด้วยเขาไม่เคยหวั่นเพราะว่าเขาอ่ะ คือต่างที่จะรู้จักนิสัยใจคอและศึกษากันมามากพอสมควรกว่าที่จะมาถึงจุดที่แต่งงานกันได้นะคะ ไม่ใช่แค่คบกันแค่ผ่านๆ
อือฮึ
ก็คือได้พูดคุยกันตลอดตลอดแล้วก็จริงจังตลอดในเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทำยังไงระดับต่อไปจะทำอะไร
ค่ะ
คือทั้งคู่เป็นเขาเรียกว่าคอย อยู่ข้างๆกันมาตลอด
ค่ะ
แต่ณวันที่เราเห็นทางด้านบอสบอยศิริชัยได้โพสต์ถึง เรื่องราวนะคะ ที่ทำให้เราแบบว่าแอบตกใจเหมือนกัน เพราะว่าบอสบอยเป็นเรียกว่าผู้บริหารหมอลำที่เป็นพลังบวก เป็นคนที่พูดจาไพเราะและมักจะเป็นพลังบวกให้ทุกคนอื่นเสมอ โดยเฉพาะน้องแอนนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นแฟนแล้วก็ตอนนี้มาเป็นภรรยาเนี่ยคือบอสบอยจะส่งพลังบวกให้ตลอด คอย support ตลอด
อือฮึ
และณวันหนึ่งที่เราเห็นทางด้านคุณบอยศิริชัยนะคะ ได้โพสต์ผ่าน Facebook ว่าจะไม่ขอทนกับคนที่ทำให้ครอบครัวตัวเองเนี่ยเสียหายนะคะ
อืม
ถึงกับ ขั้นจะ ถ้ามีถึงเหตุที่ต้องฟ้องก็ต้องฟ้องอะเนาะค่ะจากโพสต์นั้นนะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้เลยแล้ว
อือฮึ
พอเราได้เห็นตอนนั้นเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่เราก็ส่งกำลังใจ
ค่ะ
support นะคะ โดยการคอมเมนต์แล้วก็ส่งกำลังใจผ่าน Facebook นะคะ ในโพสต์ที่บอสบอยศิริชัยโพสต์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ได้เห็นคลิปนะคะ คลิปหนึ่งที่ทำให้ เราถึงกับแบบ ถึงบางอ้อเนาะเข้าใจความรู้สึกที่สุดๆนะตอนนี้เลยค่ะ
อือฮึค่ะ
ก็เลยอยากให้แฟนคลับ FC นะคะ บ้านฮัก AB บ้านหมอลำใจเกินร้อย ได้ฟังคลิปนี้ด้วยกันเนาะแต่บางท่านบางคนก็คงจะได้ฟังกันไปแล้วแหละ แต่เราก็พอเห็นแล้ว
อือฮึ
มันก็อยากจะเปิดให้แฟนคลับได้ฟังเหมือนกันกับเราเนาะ
อืม แอบอึ้งอยู่เหมือนกันอืม
แอบแบบว่า save สุดๆแหละ ตอนนี้ save ความรู้สึกของ
ค่ะค่ะเข้าใจเลยอืม
คุณแอนและคุณบอยเนาะ ค่ะ
ปิดไลฟ์ก่อนเลยถ้าร้องอ่ะ
ร้องไห้ด้วยนะคะ
ไม่เขาจะแต่ง
อืม
น้ำตาลูกผู้ชายนะคะ
หน้าแล้ว
ณตอนนี้อ่ะมีความรู้สึกว่า Save ความรู้สึกคนอื่นมาเยอะแล้ว
อือฮึ
ใช่ค่ะ
กลายเป็นตัวเองอ่ะที่แบบทุกข์เองเอามานั่งทุกข์เองเอามานั่งทะเลาะกันเองสรุปสุดท้ายแล้วไม่แล้วค่ะไม่ยอมแล้ว
อืม
อือฮึ
ค่ะ
ก็จำเป็นที่จะต้อง
เข้าใจเลยเนาะพี่เนาะ
ใจดีต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเด้อผู้ขอใจก็ได้
เข้าใจน้องแอน save support
อืม
มันก็ส่วนน้อยแหละที่แบบเหมือนกับมาคอยจับผิดทุกเรื่องแต่ว่า
ตลอดค่ะ เนาะ
ในส่วนน้อยน่ะล่ะเฮามันเป็น
คน
บางเทื่อก็อยากมองผ่านแต่ว่า
น้ำหยดลงหินทุกวันอ่ะ
อืมก็จริงเนาะ
มันยังกร่อนเลย แล้วภาษาอะไรกับคนพวกนี้เขาแบบทักมาทุกวันจนน่ารำคาญจนแบบ
อืม
ผลสุดท้าย แต่ก่อนนะพี่บอยไม่ใช่คนแบบนี้เลยค่ะ
อืม
อืม
แต่อยู่ดีๆก็กลายมาเป็นแบบนี้ซะเองแบบคือรับไม่ได้คือ
ใช่ไหม ก็โดนทุกวันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
แบบเอ้าทำไมวะคือเอ้าเกิดนี่ยังขึ้น
อืมมันก็จริงอย่างที่
ทั้งที่เราก็บอก
ซอบอกเลย
สอนกันคือเราคอยปลอบใจกันมาตลอดว่าโลกโซเชียลเราต้องอยู่ให้เป็นเราต้องดำเนินชีวิตไปให้ได้แต่คือบางทีมันล้ำเส้นเกินไปอ่ะมันก็รู้สึกว่าเอ้า
อืม ใช่ค่ะ
คนที่มาจิตตกหรือคนที่มาเครียดเองมันก็กลายเป็นเรา
ค่ะ
เคยจับมือกันแล้วเด้มา เฮาก็มองแต่พลังบวกเนาะเพราะว่า คือเฮาก็เฮ็ดดีที่สุดแล้ว บอกกันผมเนี่ยเป็นคนบอกเขาเองแต่
อืม
ค่ะเนี่ย
สุดท้ายผมแพ้แบบคือช่วงที่รับบ่ได้อีหลี
อืมมันก็ต้องมีจุดที่รับไม่ได้
อืม
อันนี้ค่ะก็
อืม
ขออภัยที่เสียงดังขึ้นเมื่อกี้ค่ะอันนี้เราพอได้ฟังคลิปเนี่ยเราพอเข้าใจทุกเหตุการณ์เลยนะคะว่าทั้งคู่คือพยายามที่จะเลื่อนผ่านแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็อย่างที่น้องแอนบอกน้ำหยดลงหินทุกวันเนาะ
หินมันยังกร่อนเนาะ
เอาง่ายๆพี่น้องคะสำหรับตัวสาวสีเองนะคะที่เป็นบุคคลธรรมดาเอาไงบุคคลธรรมดา
ค่ะ
มีคนมาคอมเมนต์ด่าแค่1คอมเมนต์หรือ2คอมเมนต์สาวสียังน้อยไปเลยอะ
ค่ะ
ยังน้อยไปแบบไปไม่เป็นเลยแล้วสำหรับศิลปินอะคือเยอะมากแล้วยิ่งนะคะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเนี่ยเรายิ่งแบบ
อืม
เข้าใจเลยว่าขนาดเราเรื่องส่วนตัวเราเขายังมาคอมเมนต์เรายังน้อยเลยเนาะแล้วศิลปินเราเชื่อว่ามาก
ค่ะ
หลายคอมเมนต์อยู่แล้วหรือว่าแชทเยอะอยู่แล้วเพราะว่าทั้งคู่ก็เป็นต้องบอกเลยว่าเป็น
อือฮึ บุคคลสาธารณะเนาะ
ศิลปใช่บุคคลสาธารณะเป็นศิลปินที่มีแฟนคลับ
อืม
FC เยอะแต่ก็อย่างว่าอะไรส่วนน้อยอย่างที่บอสบอยซีชัยได้กล่าวก็คือส่วนน้อยแต่ด้วยส่วนน้อยนี้มันก็ ถ้ามาทุกวันทุกวันหรือว่ามาตลอดตลอดมันก็แทบจะไม่ไหวอะเนาะอธิบายไปแล้วก็ไม่เข้าใจอะเนาะ
เนาะ จนบอสบอยเนาะจนบอยศิริชัยบอกว่าจนเจ้าของบ่ไหวแหม
ค่ะ ค่ะ
มันหลายเกินจนรับบ่ได้แล้ว จนบ่ไหวแหมพี่น้องแบบว่า
ค่ะ ใช่
มันซุมื้อซุมื้อเข้าซุมื้อเข้าจากแบบว่าคิดจะปล่อยผ่านปล่อยผ่านก็
ค่ะ
กลับไปกลายเป็นลามปามเข้ามาเรื่อยถึงเรื่องส่วนตัวถึงเรื่องครอบครัวถึงเรื่อง
ค่ะ
นู่นนี่นั่นก็ให้ สร้างปัญหาให้แบบระหว่าง ทั้งโตคุณแอนคุณบอยไปเกี่ยวเนื่องกับครอบครัวเขาไปเรื่อยลามเขาไปเรื่อยลามเขาไปเรื่อยจนเคยเป็นคนที่เข้มแข็งและเคยบอกเคยสอนคนอื่นตลอด
ค่ะ ใช่ ค่ะ
จนมาวันหนึ่งวันนี้น่ะตัวเองไม่ไหว ตัวเองน่ะไม่ไหวมันเกินไปอืม
แต่ ค่ะแต่จะบอกว่าไม่แปลกนะคะคุณบอยศิริชัยไม่แปลกเพราะว่าสาวสีได้ฟังบทความหนึ่งของผู้ที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยเขาบอกว่า
อะฮะ
คนเราทุกคนจะมีทั้งความคิดบวกและความคิดลบแต่ถ้าใครที่มีความคิดบวกไปซะทั้งหมดนั่นก็คือคุณเป็นคนไม่ปกติ
ค่ะ อือฮึ
เพราะคนเรามันต้องมีความคิดลบเข้ามาด้วยเหมือนกับทัศนคติมันต้องมีทั้งสองด้าน
อือฮึค่ะ
คือทุกคนจะต้องมีทั้งบวกและลบมันถึงจะ balance กันณในจุดหนึ่งที่เรามีพลังบวกมากพอแล้วพลังลบเราจะเข้ามาได้ไหมมันก็เป็นไปได้อันนี้คือบทความที่ทางด้านผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนเราอาจจะมีณจุดหนึ่งที่เหมือนกับไม่ไหวแล้วมันก็มีจุดด้านนี้เหมือนกันฉะนั้นแล้วนะคะก็อยากเป็นกำลังใจนะคะอีกกำลังใจหนึ่งนะคะอีกเสียงหนึ่งอีกส่วนหนึ่งให้กับบ้าน
อือฮึ ค่ะ อืมอัน อือฮึ
AB ให้กับคุณบอยศิริชัยคุณแอนอรดี
ค่ะ
ขอให้ อย่าเจออีกเลยขอให้อย่าทักมาอีกเลยเมื่อพูดขนาดนี้แล้วก็คุณก็อย่าทักไปอีกเลยนะคะอยากให้ความเป็นส่วนตัวของศิลปินบ้างเราในฐานะแฟนคลับก็อยากให้
อือฮึ อืม จริง
ชื่นชมชื่นชอบในศิลปะผลงาน
ค่ะ
เนาะที่เขารังสรรค์ให้เราดูส่วนความรักนั้นก็ปล่อยให้ทั้งคู่นะคะได้
ใช่
เป็นคนบริหารชีวิตคู่ไปแต่เราอ่ะชื่นชมได้ในระยะที่เป็นแฟนคลับ
ใช
เรายินดีกั่บเขาเมื่อเขารักกัน
ใช
เราก็คอย
่
support เขาในเมื่อเวลาเขาเจอปัญหาดีกว่านะคะ
เป็นแฟนคลับก็ควรยินดีในความสำเร็จของคนที่เรารักอะเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อย่างเช่นคุณแอนคุณบอยเขาประสบความสำเร็จในเรื่องงานหรือเรื่องความรักของทั้งคู่เราก็ในฐานะแฟนคลับก็ควรที่จะยินดีกับเขาแบบนั้นมากกว่าอืม
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าไม่ชื่นชอบไม่อยากดูคุณก็เลื่อนผ่าน
ค่ะ แค่นั้นเอง
อย่าไป แชทหรือไปโทรไปคอมเมนต์อะไรกับศิลปินเลยแค่ทำงานทุกวันนี้ทั้งคู่ก็เหนื่อยแล้วนะคะอ่ยากให้เห็นใจกันหน่อยแล้วก็แฟนคลับบ้านฮัก
อือฮึ ใช
AB ก็น่ารักมากๆคอยเป็นกำลังแรงใจแล้วก็ support ให้ทั้งคู่เสมอเราสองคนก็ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงเนาะที่เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอือฮึ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอสติกเกอร์หรือหัวใจคนละหนึ่งดวงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแอนและคุณบอยนะคะแล้วก็เป็นการสนับสนุนนะคะให้เรานะคะติดตามข่าวสารนะคะมาเล่าต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันค่ะ
อือฮึ ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ